สวัสดีครับ hakamhak นะครับ วันนี้ก็จะมา review เกมของ Getamped นะครับ ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท CyberStep ผู้พัฒนา Getamped บน พี ซี เนี่ยแหละ แต่ตอนนี้เขา port มาลงใน iPhone แล้ว แต่ตัวเกมค่อนข้างต่างกันระดับหนึ่งเลย ทีนี้ผมลองหา gameplay ของตัวเกมเนี้ยบน YouTube หรือเว็บอะไรพวกนี้ดูแล้ว แต่ว่ามันจะไม่มีเลย ก็เลยกะว่าจะทำเองเลย จบ ก็ครับ ก็โหลดมา อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์เกม CyberStep หมดเลย ผมโหลดมาทุกอันครับ แล้วก็อันนี้เป็น Getamped ตัวที่ port นะครับ นี่ตัวละครครับ ตัวละครจะมีหลายตัวปลดล็อกได้เรื่อยๆครับ จะมีเกณฑ์ปลดล็อก แต่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะครับ ก็คือถ้าผ่านเกณฑ์พวกนี้ก็จะปลดล็อกได้ แล้วก็ผมก็ปลดล็อกมาพอสมควรแล้ว มีตัวพวกนี้ครับ หลังจากปลดล็อกแล้วก็จะซื้อได้ครับ เงิน ใช้ตัวเงินในการซื้อนะครับ ทุกครั้งที่เล่นจะได้เงินนะครับ อันนี้คือประวัติของ เอ็น พี ซี ที่เราสู้ด้วยครับ แต่ละตัวก็จะมีประวัติของมัน แต่อย่างอย่างที่รู้นะครับ อ่านไม่ออกครับ ครับ นี่คือตัวเกมนะครับ จะมีด่านไปเรื่อยๆ พอผ่านด่าน แล้วก็จะมีเกมในการผ่านด่านอยู่ตรงกลางครับ ก็คือวิธีผ่านเนี่ยครับ จะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่เราก็น่าจะพอเข้าใจ ไอ้ศูนย์นี่ก็คือต้องฆ่าตัวนี้จำนวนเท่านี้ครั้ง ฆ่าตัวนี้จำนวนเท่านี้ครั้ง ส่วนงงงๆคือตัวที่เรายังไม่เจอครับ แต่ละด่านจะมี เอ็น พี ซี หลายๆตัวนะครับ บางทีจะไม่เจอตัวนี้ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ที่ว่าทำให้ปลดล็อกด่านนี้ได้ครับ แล้วก็หรืออาจจะปลดล็อกด่านถัดไปครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวเกมจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นอนาล็อกนะครับ วิ่งไปวิ่งมา ก็คือจะไม่มี จะไม่ต้องกดสองทีแล้วเวลาวิ่ง แค่ใช้อนาล็อก เดินไปเดินมาวิ่งได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มกระโดด ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มท่าไม้ตายครับ กระโดด แล้วก็ปุ่มกันอยู่ตรงนี้ สามารถกันแล้วก็เคาน์เตอร์ได้ ตอนแรกผมคิดว่าเคาน์เตอร์ไม่ได้ แต่ก็มีคนบอกในบอร์ดนะครับว่าเคาน์เตอร์ได้ ตัวไม่โจมตีเลยวะ อันนี้เป็นโจมตี X เหมือนใน Getamped นะครับ ท่าเสยของ เอ่อ ปักตรงเล็บมังกรเนี่ยแหละ ซี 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 คือโจมตีธรรมดา อันนี้คือปุ่ม C นะครับ ทีนี้ก็สามารถใช้ท่าเหมือนกับตัวเกม Getamped ได้หมดเลยครับเล่นไม่ค่อยดีนะครับ เพราะต้องถ่ายไปด้วยไม่ค่อยถนัด เดี๋ยว มองไม่เห็น เกือบแล้ว อืม เตะไม่โดน ตายเลย ทีนี้ครับเวลาตายเนี่ยเราจะสามารถเหมือนเกมทั่วไปครับใน iPhone เนี่ยเราจะสามารถจ่ายเงินเพื่อเกิดขึ้นมาใหม่ได้ก็กด สิบ สิบเนี่ยคุ้มอยู่แล้วยิ่งถ้าตาหลังๆนะครับเพราะว่าเวลาชนะได้สักยี่สิบสี่สิบนะครับก็กำไรสามสิบแล้ว เอ้ยตีไม่โดน มองผ่านกล้องมันยากนิดนึงอะ มันดีเลย์นิดหน่อยเลย อือ อย่างนี้ดิวะ กดไม่โดน แม่งโดดดีได้ ตายดีกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น setting ครับ กดให้ดู setting สามารถลากปุ่มได้ครับ ลาก ลาก สมมติเราไม่ถนัดอยากกันถนัดกันมากกว่า กันสำคัญกว่าจะเคาน์เตอร์ครับ ก็ลากปุ่มมาได้ครับ แล้วก็ถ้าจะ reset reset ก็กดครับ มันจะ reset กลับไปที่เดิม ส่วนตรงนี้จะเปลี่ยนเสียงนะครับ กดปิดนะครับ บี จี เอ็ม หรือว่าตัวเพลงเนี่ย จะปิดเพลงได้หรือปิดเสียง sound effect นะครับหรือปิดเพลง ถ้ารำคาญเพลง ซึ่งผมก็ค่อนข้างรำคาญปิดเนี่ย แล้วก็อันนี้เอาไว้ add เพื่อนนะครับ มันจะมีรหัสอยู่ ถ้าเขียนรหัสนี้แล้วก็เพื่อนจะได้คะแนน เราก็จะได้คะแนนนะ ได้เงินครับ เหรียญ เอาไปซื้อตัวละคร ตัวละครอยู่ในนี้ เกณฑ์ในการ unlock ก็อย่างนี้ ครับ เกมก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับเป็นเหมือนเรียกได้ว่า port ของ Getamped จากบนคอมมาลง iPhone นะ